มาเพิ่ม แนวทางเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง จัดเต็มเน้นๆ งวด 1 กันยายน เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม แม่น้ำหนึ่ง ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กให้แนวทางเลขเด็ดรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 โดยก่อนหน้านี้ แม่น้ำหนึ่งได้เผยถึงเรื่องธูปว่าในงวดนี้ตนจะจุดธูปให้ แต่ให้ทุกคนไปตีเลข ตีความหมายกันเอาเอง เพราะตนไม่อยากตีความให้สำหรับเลขเด็ดที่แม่น้ำหนึ่งให้ในไลฟ์นี้ แม่น้ำหนึ่งได้เขียนใส่กระดาษ ระบุรัฐบาลไทย และเขียนเลข 29 27 18